ข่าวด่วนนะครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้แชร์โพสต์ของศิลปินชื่อดังคนนี้นะครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปส่งกำลังใจกันแบบรัวๆนะครับ เมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาครับทุกคน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง มีความเคลื่อนไหวนะครับ น้องได้แชร์โพสต์ของคุณกระแตอาสยามศิลปินชื่อดังครับ ซึ่งคุณกระแตเนี่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่ามันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนักก็จริง แต่เชื่อมั่นในตัวเองเถอะ ถ้าเราสู้ไม่ถอยเมื่อจังหวะชีวิตมาถึงทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ นี่คือข้อความที่น้องได้แชร์ออกไปครับ ปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ส่งกำลังใจกันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องมีผู้ติดตามเยอะ มีคน follow เยอะนะครับ พอแชร์อะไรออกไปแล้วเนี่ยเหมือนเป็นคติสอนใจให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ หรือว่าเป็นคติให้น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่ได้เข้ามาอ่านแล้วเนี่ยนะครับสู้ชีวิตนั่นเองครับทุกคน ซึ่งคุณกระแตก็ได้เขียนเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะ ในช่วงนี้ใครที่กำลังรู้สึกเหนื่อยกำลังรู้สึกว่าตัวเองหนักอยู่นะครับ รอจังหวะชีวิตครับทุกคน แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยสู้ไม่ถอยนะครับ สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราครับ นี่คือคติเนาะที่คุณกระแตเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเอง ปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ชื่นชอบนะครับ น้องก็เลยได้มีการมาแชร์ต่อออกไปนั่นเองครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับพอเห็นอุ๋งอิ๋งโพสต์แบบนี้แล้วนะครับ หลายคนก็เข้าไปส่งกำลังใจ แล้วก็ชื่นชมครับทุกคนในทัศนคติของน้องครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ได้แชร์โพสต์ของใครง่ายๆนะครับทุกคน แชร์นั้นเนี่ยหรือว่าโพสต์นั้นเนี่ยต้องเป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆครับทุกคน อย่างที่บอกว่าเมื่อน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้ามาอ่าน หรือว่าเมื่อใครก็แล้วแต่ครับทุกคนได้เข้ามาอ่านก็ฉุดคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยตอนนี้บางคนอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะแบบเฮ้ยไม่สู้แล้วนะครับทุกคนแต่ลองสู้อีกสักตั้งนะครับ เชื่อว่าทุกอย่างดีขึ้นแน่นอนหากเรามั่นใจในตัวเองนั่นเองครับทุกคน นี่คือความเคลื่อนไหวนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับ และหากได้อ่านข้อความของคุณกระแตอาสยามนะทุกคนมันก็รู้สึกว่าเหมือนชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยอ่ะน้องก็สู้มาโดยตลอดครับทุกคนตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ก็จังหวะชีวิตดีแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้มี เอฟ ซี แฟนคลับโอบอุ้มนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่มีรถคันโก้ได้ขับนะทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วน้องก็คงจะอยากส่งต่อความรู้สึกนี้ให้กับแฟนๆแล้วก็คนที่ติดตามน้องอยู่นั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าน้องเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนเนาะเยาวชนรุ่นใหม่ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นไอดอลเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นศิลปินวงอื่นนะครับทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลในการสู้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยครับทุกคนที่น้องได้มีการมาแชร์โพสต์ดังกล่าวนี้ออกไปนั่นเองครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องกันแล้วกันครับทุกคนเนาะถึงแม้ว่าบนเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ เชื่อมั่นว่าตัวเองสู้เนี่ยสักวันจังหวะชีวิตของเราเนี่ยจะมาแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็มีความเคลื่อนไหวอีกเช่นเดียวกันนะครับน้องก็เชิญชวน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับให้ไปร่วมงานในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับงานกฐินบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนแล้วก็เช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยมีรถแห่จากไทยรถแห่ในงานมหรสพด้วยนั่นเองครับทุกคนและเมื่อคืนนี้ก็ทางด้านกะทิอร่อยดีเนี่ยก็มีการปล่อยซิงเกิลที่น้องร้องเนี่ยออกมาเรียบร้อยครับทุกคนทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองนะครับครับและในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าทางบ้านน้องเนาะบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้บ้านเกิดของซูเปอร์สตาร์ตอนนี้กำลังมีการปรับพื้นดินนะครับแล้วก็เตรียมสร้างสถานที่ต้อนรับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับที่จะไปเยือนในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับเมื่อวานนี้อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับว่าทางด้านพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยก็ได้มีการนำช่างเข้ามาสิบกว่าคนเลยครับทุกคนแล้วก็มารุมครับทุกคนเพื่อที่จะทำให้อาคารที่น้องกำลังสร้างเนี่ยเสร็จโดยเร็วแล้วก็น้องจะทำเป็นศูนย์แสดงสินค้ารัตนาพรแบรนด์ด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วก็เป็นสถานที่ต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับขอใช้คำว่าอาณาจักรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แล้วกันครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับทุกคนบนพื้นที่หลายไร่มากๆยิ่งดูภาพมุมสูงครับทุกคนหลายคนก็ยิ่งแบบโอ้โหน้ำตาไหลเห็นความสำเร็จของน้องแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากๆและมาลัยทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้มอบให้กับน้องนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้ใช้ประโยชน์แค่คนเดียวครับทุกคนน้องยังช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดอย่างเมื่อคืนนี้ไปเดินตลาดนัดครับพ่อเอกเนี่ยแอบถ่ายก็ช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอครับใครที่ร้องเพลงเปิดหมวกอุ๋งอิ๋งก็ไม่สามารถเดินผ่านไปได้เลยจริงๆครับไม่ว่าประเทศไทยจะมีภัยพิบัติน้ำท่วมแผ่นดินไหวเหตุการณ์ชายแดนต่างๆเราจะเห็นว่าศิลปินคนนี้ครับทุกคนจะช่วยหยิบยื่นอยู่เสมอครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารักคนไม่ผิดแล้วก็สนับสนุนคนไม่ผิดจริงๆนะครับวันนี้ก็โอ้โหเห็นน้องได้โพสต์ข้อความแล้วหลายคนก็รู้สึกว่าเป็นคติสอนใจแล้วก็ทำให้ฮึดสู้ในชีวิตของตัวเองเหมือนกันเนาะทุกคนแน่นอนว่าน้องไม่ได้แชร์อะไรง่ายๆเลยน้องแชร์โพสต์ของคุณกระแตอาสยามนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆนะครับ ในวันนี้อาจจะเหนื่อยใครที่กำลังท้อใครที่ไม่สู้แล้วก็เป็นคนลองสู้อีกสักตั้งหนึ่งนะครับรอจังหวะชีวิตมาแน่นอนครับทุกคนนี้มิ่งข่าวกระแสก็เชื่อเหมือนกันครับในเรื่องของจังหวะชีวิตเนาะบางทีทำอะไรก็แบบไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดีเลยครับทุกคนแต่พอจังหวะชีวิตมาถึงเนี่ยมันก็ดีดีดีกราฟพุ่งขึ้นหมดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อในเรื่องนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ใครได้เห็นข้อความที่น้องได้มีการแชร์แล้วก็สามารถแชร์ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้อ่านกันเนาะเพื่อเป็นคติสอนใจนั่นเองครับทุกคนแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่คิดคำคมได้ดีมากๆครับน้องเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่คมนะกับการใช้ชีวิตแล้วก็การใช้โซเชียลอุ๋งอิ๋งจะโพสต์คำคมอยู่เสมอเพื่อสอนใจคนที่ติดตามน้องแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ติดตามน้องนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับคิวงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนในช่วงนี้ก็น้องได้พักเนาะแล้วก็มีอีกทีวันที่เจ็ดตุลาคมหกแปดนะครับที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิเศษอำนวยศิลป์ถนนข้าวเม่าริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็อีกทีวันที่เก้าตุลาคมวัดกลางห้วยเม็กตำบลห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันที่สิบตุลาคมเนี่ยแสดงอยู่ที่เทศบาลบ้านกุดแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับสิบเอ็ดตุลาคมแสดงอยู่ที่บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วก็สิบสี่ตุลาคมอยู่ที่บ้านโนนทันตำบลนาจารอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับสิบห้าตุลาคมแสดงอยู่ที่บ้านดอนหันตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับสิบหกตุลาคมแสดงอยู่ที่บ้านโนนสำราญตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสิบแปดอยู่ที่บ้านขนุนนครตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นในฤดูกาลนี้ไปขอนแก่นบ่อยมากๆครับสิบเก้าตุลาคมอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับยี่สิบอยู่ที่นาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับยี่สิบสองอยู่ที่วัดป่าเทพนิมิตรบ้านเหล่านะครับตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเป็นคิวของกำนันแกะครับยี่สิบแปดตุลาคมอยู่ที่บ้านหนองหอยตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิยี่สิบเก้าครับอยู่ที่บ้านเมงตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ สามสิบบ้านหนองคูครับเป็นคิวงานของน้องนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนเวทีเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดอยู่ที่บ้านไพรขาตำบลไพรขาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับนี่คือคิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องที่นั่นกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับ